สาวๆแห่ยื่นใบสมัครเมื่อเกรทวรินทรรับอยากมีแฟนเด็กกว่าคุณแม่ก็เร่ง ยังโสดอยู่คนเดียวในกลุ่มเลยล่ะค่ะสำหรับเกรทวรินทรหลายคนนั้นต่างพากันแซวหนุ่มเกรทอยู่เรื่อยๆเมื่อจัดทริปเที่ยวกับเพื่อนๆว่าเหงาบ้างไหม และก็จับตามองหวานใจของหนุ่มเกรทจะเป็นวาสนาผู้ใดน้อและคุณแม่กุ้งก็เร่งลูกชายเรื่องแฟนรออุ้มหลานมานานแล้ว ล่าสุดเกรทได้เปิดใจบอกสเปคสาวว่าคนที่จะมาเป็นแฟนตนนั้นต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนใจดีเข้าใจชีวิตมีแฟนเด็กกว่าก็สดใสผมก็ชอบแต่มีวุฒิภาวะทางด้านจิตใจให้โตเป็นผู้ใหญ่ผมชอบเด็กๆนะน่ารักสดใสดี เอาละค่ะงานนี้สาวๆคนไหนที่ตรงสเปคก็ยื่นใบสมัครว่าที่สะใภ้ร้านทองกันได้เลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ